อ่า มีคนถามลุงนิกเนาะบอกว่าจีนเนี่ยจะยึดไต้หวันไหมครับ อ่า เพราะว่าไต้หวันเนี่ยผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก เออ อันนี้พี่ทีมองว่ายังไงพี่ สมมุติถ้าแบบในกรณีของรัสเซียเขา เฮ้ย เขา เขาลุยได้แล้วจีน <laughs> เอา เอาไงดีพี่
อา
ยังไงฮะ ยังไง สำหรับเรื่องนี้พี่ทีมองยังไงครับ
อันนี้ตัวผมเองอะ ผมพูดตรงๆว่าก็มันต้องใช้คำว่าเดาแล้วกันนะ ผมก็ไม่ได้รู้จักสีจิ้นผิงใช่
เออ มันต้องเดาเดา เดาอยู่แล้วพี่
ใช่
เราไม่มีคนรู้ โอเค
ใช่
อ่า โอเค
ใช่ครับ แล้วถามว่าในสภาวะตอนนี้เราเห็นได้อย่างนึงก็คือ อันนี้คุยกับอาจารย์ เอ่อ อาจารย์ คุณอาสุทธิชัยหยุ่นด้วยแล้วกันนะ อาจารย์ก็บอกว่าเราลองดูสิภาพเนี่ยเห็นป่ะ เฮ้ย เราดูว่าจีนเนี่ยทุกคนบอกหมดว่าถ้าอเมริกาปรับรัสเซียได้ ทุกคนบอกหมดแหละ ต่อไปก็จีนไง
อืมอืมอืม
ถูกไหม แล้วแล้วคราวเนี้ยจีนจะปล่อยเหรอ เราเราดูท่าท่าทีจีนนิ่งมากเลยนะ จีนไม่ค่อยออกหน้าออกตาแบบว่า เฮ้ย รัสเซียลุยนู่นนี่นั่น ไม่ยุ่ง ขอเป็นกลาง อะไรแบบเนี้ย เออ อาจารย์ก็บอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้ว ณ ปัจ ณ ปัจจุบันเนี่ย คือจีนจำเป็นต้องผูกมิตรกับโลก เพราะแผนการของจีนเขาบอกว่าไงครับ
อืม
Belt Road Initiation ก็คือจะลากเส้นน่ะน้องเข้ม จากตัวของจีนน่ะ ลากผ่านยุโรปแล้วกลับมาจีน เป้าหมายคือจะทำให้อเมริกาทวีปอเมริกาเนี่ยเป็นเกาะที่โดดเดี่ยว เขาบอกเขาจะเชื่อม เชื่อม เชื่อมแผนที่โลกเข้าด้วยกันแล้วทำให้อเมริกาเป็นแค่เกาะ
เหงาเลยนะฮะ
ซึ่งจริงๆมันมันคือทวีปนะ
เออ
แต่เขาเหมือนกับแบบ เฮ้ย ถ้าเรา เรา เราเป็นพันธมิตรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผมเนี่ย ภาพเนี่ย ถ้าเรามองภาพนี้ก่อนว่า เออ เป็นเป้าหมายระยะยาวเขาอะ เป็นผม ผมเชื่อว่าจีนจะไม่บุก ไม่บุกในเรื่องของไต้หวัน ถามว่าหนึ่ง ทำไมถึงไม่บุก ผมอยู่จีนไม่บุกอยู่แล้ว จีนก็สามารถเติบโตได้ จีนก็เป็นดูเป็นที่รักของทั่วไป จีนอยากค้าขาย จีนไม่บุกไต้หวัน จีนก็สามารถร่ำรวยขึ้นได้ เป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งทางเศรษฐกิจแซงอเมริกาได้อยู่แล้ว เพราะอัตราการเติบโตได้สูงกว่า ถูกไหมครับ อันนี้อย่างแรก อันที่สองคือ เอ้า ก็ผมจะเป็นพันธมิตรไง ถ้าผมบุกไต้หวันน่ะ คนด่าผมแน่ เออ กระจายผมแน่ เพราะหลายๆคนก็แบบพูดเป็นไม้กันหมาแล้วอ่ะ เฮ้ย รัสเซียบุก บุกยูเครน เดี๋ยวจีนก็ต้องบุกไต้หวัน คือมันเป็นการโยนหินถามทางแบบ ตีกันจีนแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องทำ เพราะว่าเราก็อยู่กันอย่างนี้นะ
อืม
ไต้หวันก็ไม่ได้มีนโยบายอะไรต่างๆที่จะมาแข็งขืนหรือว่าก้าวร้าวต่อจีนมากยิ่งขึ้น ไม่แข็งขืนอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้มาก ไม่ได้มากยิ่งขึ้นไง แต่ point เนี่ยผมว่าน่าสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ หลายๆคนเชื่อว่าจะไม่เกิดสงครามในเรื่องของสงครามจริงแล้ว จะเกิดเป็นสงครามเศรษฐกิจแล้ว มันจะทำให้หลายประเทศเนี่ยเริ่มที่จะแบ่งเงินมาซื้อจรวด แบ่งเงินมาสร้างกองทัพกันมากขึ้น
อืมเออนี่ผมได้ได้ได้ยินข่าวอยู่
เห็นไหมเมื่อก่อนแบบ
ใช่
เออ ก็เอาแล้วซื้อกองทัพทำไม ซื้อเครื่องบินทำไม จะรบกับใคร ทุกวันเนี่ยมันเฉลยแล้ว มัน มันมีเขาเรียกว่า ข้อที่เป็นเหตุเป็นผลที่จะทำให้รัฐบาลอเมริกาทุกประเทศไม่ใช่แค่อเมริกา เพิ่มกำลังทางการทหาร ซึ่งน้องเข้มก็อย่าลืมนะว่าทุกประเทศก็จะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแหละ แทนที่ก็จะแบ่งเป็นเงินสาธารณสุขไปแบ่ง แบ่งเงินไป ไปลงทุนในด้านอื่นๆ สร้างทรัพยากรบุคคล แต่ว่าต้องแบ่งเงินมาในเรื่องของทรัพยากรในเรื่องของ เอ่อ ทหารมากขึ้น มันก็ทำให้ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้ผมก็อยากรู้ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นราคาอย่างที่ต้องจ่ายเหมือนกัน ก็อยากรู้ว่าทุกคนจะปลดล็อกตรงนี้ได้อย่างไร